ตอนแรกที่เราเข้าไปมหาวิทยาลัยตอนปีหนึ่งอะค่ะ เพื่อนตกใจมากที่เราอายุแค่ 17 ปี เราก็บอกว่าเออเราจบ GED มานะ เพื่อนก็ยังงงว่าเฮ้ย GED คืออะไรอะ ชื่อเบนค่ะณัฐธิดา เตชยาค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ปี 2 คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ เบนมองว่า GED มันเป็นการสอบเทียบเท่ากับวุฒิม.6 แล้วก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยได้เลยอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นของสหรัฐอเมริกา เบนมองว่ามันเป็นอีกการศึกษาหนึ่งที่ทำให้เราสามารถแบบจบโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาเรียน ก็เป็นการแบบเร่งรัดกับการศึกษาที่มันแบบรวดเร็วดีค่ะ เหมาะกับเบนที่แบบเบนจะต้องทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ย เวลาเรียนของเราคือมันจะน้อยมากๆ เราต้องแบ่งเวลาเรียนเราไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งการศึกษาแบบปกติทั่วไปเบนไม่สามารถเรียนได้ โชคดีที่เจอพี่คนนึงค่ะ เขาแนะนำให้รู้จักกับ advisor ตัดสินใจเลยค่ะว่าเราจะเรียนที่นี่ เพราะว่าเราก็พอรู้ข้อมูลมาคร่าวๆแล้วอะค่ะว่าแบบที่นี่เป็นยังไง พอไปพูดคุยแล้วเราได้รับคำแนะนำกลับมาดีๆอะค่ะ เราก็ค่อนข้างไว้วางใจที่นี่ แล้วก็เบนใช้เวลาเรียนที่นี่ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนค่ะ GED ตอนแรกสำหรับเบนเรียนยากมากค่ะ เพราะเบนเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเบนแบบใช้เวลาทำงานเยอะ เวลาที่เราไปเรียนคือมันจะน้อยมากๆอะค่ะ พื้นฐานภาษาอังกฤษของเบนคือแย่มากๆ แล้วก็พอเบนไปเรียนนะคะเบนค่อนข้างที่จะแบบมีพื้นฐานน้อยกว่าเพื่อน ก็เลยต้องแบบทำการบ้านเยอะกว่าคนอื่น คนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่แล้วค่ะ ยิ่งไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็สอนค่อนข้างที่จะแบบง่ายเข้าใจง่าย ถ้าไม่มีการสอบแบบ GED ก็คงยังเรียนหนังสืออยู่ในระดับมัธยมเท่าเพื่อนๆ ชีวิตในการทำงานก็คงจะเหนื่อยมากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าตอนที่เบนเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยมันรู้สึกแบบเหนื่อยมากอะแล้วมันเหมือนกับเป็นภาระให้กับแม่เบนด้วยค่ะสำหรับคนที่อาจจะไม่มีเวลาเรียนเหมือนเบนนะคะ ก็ GED ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้มาเรียนกันค่ะ